เอฟซี เอฟซีอุ๋งอิ๋งนอนตอนไหนลูก
<laughs> แต่หนูก็ไม่รู้ค่ะ
จริง งงมากเลยอ่ะแบบว่านอนตอนไหนอ่ะน่ารักมากเลย อ่าวันนี้มีให้เกมที่เล่นด้วย โอ้ยไม่มีใครแย่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลยเนี่ย
<laughs>
อันดับหนึ่งตลอดทุกเพลงเลย วิพี่ขอจะดีกัน
ได้ค่ะ เชื่อเลยครับเด็ก อืมห้องพักนะคะ ตอนนี้พี่เขากำลัง test หน้ากล้องให้
แล้ว เรายังไงเล่นเกมแล้วของรางวัลอะไร
เดี๋ยวเราต้องอัด อ่าสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ เพื่อที่ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจะได้เอาไปลงนะคะ แต่ตอนนี้น้องหญิงสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็จะรีบลงไปรับ เอฟ ซี แล้วค่ะ อ๋อ มันอยู่ในห้าง ใจตอนนี้คืออยู่ตารางแล้วเด้นี่ ใจตอนนี้คืออยากไปหาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว ตอนนี้พ่อลุงกับพ่อศักดิ์ชัยนะคะ ลงไปรับแขกก่อนแล้ว ลงไปรอข้างล่างแล้วนะคะ ถ่าได้เด้อจากพ่อพ่อแม่แม่อีหลาเปล่าลงไป
ใช่ไหมทีมงาน
มี มี มีอีกสองคนค่ะ
ให้เลือกคนหนึ่งมาร่วมสนุกกับพี่นางฟ้าใบ้คำเดี๋ยว
อ่า
ไม่ยาก ใครใครสองคนนี้เอาใคร ไอ้เขาชี้มาไม่ได้ชี้ อันนี้ชื่ออะไรคะลูก
ต้องเป็น พี่หมอนอิงค่ะ
พี่หมออิง
หมอน
หมอนอิงอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่หมอนอิงเราก็จะใบ้คำกัน
โอเค
ใครอยากเป็นคนใบ้ใครอยากเป็นคนทายอุ๋งอิงอยากเป็นคนไทยหรืออยากเป็นคนใบ้ เอ
ทายคำ
อทายคำอ่ะใบ้คำอ่ะอยากเป็นคนไทยหรืออยากเป็นคนใบ้
คนถ่าย คนทาย กลัวคิดคำบอกไม่ออกใช่ไหมลูก
เออก็จะมีกิมมิคเล็กๆแล้วก็คุยเรื่องเพลงนิดเดียวเลยเดี๋ยวเราจะไปตัดไว้ในรายการ
วันนี้ติดอันดับอีกแล้วเหรอคะพี่นางฟ้า
ติดอีกแล้วค่ะติดเลยค่ะดูได้เลยค่ะชาร์จเพิ่งลงเมื่อสักครู่นี้ตอนเที่ยงเลยค่ะ
ไอ้ <laughs>
โอ้โหยอมเขาเราก็ติดทุกเพลงไม่งั้นเขาจะ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ไปนะคะคนทั้งประเทศโหวตให้น้องอะค่ะ
อ่า ขอบคุณจ้ะ
วันนี้แฟนคลับมาเต็มเลยแฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะเป็นแพนด้าเลยอะ
ว้า ว
แซว
<laughs> อุ๋งอิ๋ง
โหตาดำมาแล้ว
พี่นางฟ้าบอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเป็นแพนด้าแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะที่ซอยดันเพลงอีหลาจนติดชาร์ตที่หนึ่งอีกแล้ว น้องหญิงก็ เออ อยากลงไปตารางแล้ว
คู่กับการเคี่ยว
โฆษณาเหรอลูก
และหมูนุ่มหมูตุ๋นและเอ็นแก้วฝากพิกัดร้าน
เอา จะเป็นหิวเขาหิวเขาเนาะวันนี้เนาะ
แก้ว เจเจมอฟู้ดคอร์ทชั้นสองไปลองได้แล้วนะคะ
อ๋อ อยู่ฟู้ดคอร์ทชั้นสอง ไปชั้นหนึ่งตึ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 ง ตอนนี้อยู่ชั้นสามนะคะ
ฟรี สี่ร้อย บาท เมื่อซื้อบัตรเติมเงินสะสมแต้ม ที่ เจ เจ Mall Food Court ชั้น สอง ทุก หนึ่งร้อย บาทมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แต้ม สะสมครบแล้วอย่าลืมมาแลกของรางวัลกันเลย
โอ้มีลูกอมจริงด้วย เอาให้พ่อด้วย เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะ
เสียงเบาจังเลยเมื่อกี้ เสียงเบาจังเลย ส่งเสียงให้กับครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหน่อยแล้ว ให้สมกับการส่งท้ายปีนะครับเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปี
ถ่ายรูปคู่กับน้องได้ไหมคะยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอน้องทำงานก่อนนะคะคุณแม
ของตัวเต้
่
และส่งท้าย
เพราะว่าน้องคิวเยอะจริง
ด้วย
ใช่
นะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่กี่ค่ำคืนนะฮะหลายปีแล้วเนาะนะฮะที่ตัวเต้ได้มีโอกาสได้กลับมาทำในเวิร์ชันของเต้เองวันนี้ผม เพลงแบบ ลูกก่อนลูกคานนะฮะมาให้ฟังกั่นนะครับผมเป็นเวอร์ชันของเต้ทั้งหมดนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้
พี่พี่ไทย พี บีเอส อยู่ไหนเอ ย เดี๋ยวขอสื่อสัมภาษณ์หน่อยนะ เดี๋ยวสื่อจะสัมภาษณ์ไทย
ทุกคนด้วยนะครับผมตรงนี้เมื่อกี้คิดถึงบ้านเกิดเนาะสนุกสนานกันไปคราวนี้เนี่ยเคยมี
ว้าว แบบนี้แม่หน่อยชอบเลยนะเนี่ย
ชอบของเพลงของเต้แล้วเต้เปิดให้ฟังไหมฮะ
โอ้
เปิด
โอ้จะไปเป็นแดนเซอร์แล้วลูก หนูอยากเป็นแดนเซอร์ <laughs>
และตอนนี้ก็อยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจมากๆเลย มางานเน็ต
คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้บุญหมอสามยังยังใจ บอกกำพาฝัน เดินทางแล้วจ้า รอบนี้ขึ้นก้อนหมู่เลย ไม่มีตกเอาหย่อนแสง ผมไม่มีกระเดิดเลยนะคะ แต่ว่าคิ้วขึ้นนะคะ เราไปก่อนเพื่อนเลย เราต้องไปขึ้นรถอีกต่อหนึ่งนะลูก นี่ไง อ๋อไม่ใช่ ใช่ใช่ มา มาแบบที่นี่ ผู้ใดสิฮอดก่อนอุ๋งอิ๋ง
เสร็จแล้ว
บอกพ่อพ่อแม่แม่แน่
อุ้ยหิว
แต่ว่าหน้ายังเป๊ะอยู่เลยนะ ไม่ไหลไม่เยิ้ม เจอกันอุบลนะคะ มีเปลี่ยนชุดเด้อ ไม่ได้ใส่ชุดนี้เด้อ ไปรุ่นเด้อพี่น้องมา
แต่ปากก็ยังแดงเหมือนเดิม
ปากก็ยังแดงเหมือนเดิม ปากไม่แดงไม่มีแรง นี่เป็นแอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ แอร์ฮอสเป
แอร์ฮอตสปอร์ตป่ะ แอร์ฮอตสปอร์ตมาซ่าน
เยอะแล้ว
ถึกแดด
เริ่มเยอะแล้ว
เอาใส่สีแดงเหมือนพี่แอร์เลย
แอร์อะไร
ซ่อมเป็นแอร์บ่ไปยืนสวัสดีนะเมื่อยเพิ่น ไม่เอาเหรอ เอาหน่อยนะ